สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะชวนทุกท่านไปใช้เวลาในวันหยุด ไปสอดส่องดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้ตามที่ต่างๆในสวนของเรานะครับ แล้วหนึ่งในต้นนั้นก็คือต้นกวักมรกตผมปลูก แล้วก็ปล่อยเขาไว้นานเลยนะครับ ปล่อยให้เขาออกดอกจนต้นโทรม ไปมากๆเลย ก็เลยจะมาทำการตัดแต่งเขา แล้วที่สำคัญก็คือส่วนที่เราได้จากการตัดแต่งนั้น เราก็จะนำไปขยายพันธุ์ด้วย แล้วก็รวมไปถึงทำการ repotting หรือขยายขนาดกระถางของเขาให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นเลย ไปดูว่าผมทำอะไรเขาบ้างในตอนนี้นะครับ ในคลิปนี้มือเย็นจั่วหัวไว้ว่าสำหรับท่านที่เคยปักชำกวักมรกตด้วยใบอย่างที่มือเย็นเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถคลิกดูที่การ์ดได้ แล้วหลายท่านก็ลงมือทำตาม ผลปรากฏว่างอกรากช้า งอกรากยาก แล้วก็นานมากๆเลยกว่าจะได้เห็นรากหรือบางทีก็อาจจะล้มหายตายไป ทั้งนี้ก็อาจเป็นเพราะว่าตัวใบของเขาที่มีการเก็บสะสมอาหารนั้น ก็อาจจะมีปริมาณของอาหารน้อยนะครับ ก็จึงทำให้การงอกรากก็เป็นไปได้ยากเต็มที หรือสุดท้ายเน่าไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าความชื้นสูงมากๆนั่นเอง ทีนี้ผลพลอยได้ที่ได้จากการตัดแต่งกิ่งในวันนี้ ก็จะนำไปใช้ในการปักแจกันเพื่อประดับตกแต่งบ้านเรือนของเราด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นนั้นโปร่งโล่งขึ้น และที่แน่นอนก็คือเป็นการการันตีได้ว่าจะทำให้เกิดการงอกรากง่ายขึ้น เพราะว่าตัวเขาเองมีลำต้นที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ลำต้นนะ ในส่วนนี้คือส่วนของก้านใบ แล้วก็ใบ ซึ่งใบทั้งหมดนี้เป็นใบประกอบนะครับ นั่นหมายความว่าในหนึ่งก้านใบนั้นก็จะประกอบด้วย ใบย่อยๆ ใบเล็กๆแบบนี้หลายๆใบเข้าด้วยกันนะครับ หลายท่านที่เลี้ยงกวักมรกตแบบโขดก็คือเอาลำต้นที่เป็น
Okay.
tuber ของเขาเนี่ยนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้รากเขาอยู่ในดิน ส่วนตัวลำต้นเนี่ยนะครับเป็นลำต้นที่ทำหน้าที่ในการเก็บสะสมอาหาร แล้วก็ส่วนนี้นะครับเขาก็จะมีการแตกเจ้ากิ่งก้านใบของเขาแบบนี้นะครับ ออกมาจากตัวโขดนั้น และนี่แหละเป็นความลับว่าทำไมเจ้ากวักมรกตถึงอึดอดทนมากนัก เพราะว่าเขามีการเก็บสะสมอาหารไปในทุกส่วนของลำต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวลำต้นที่เป็นหัวโขดนั้น แล้วก็รวมไปถึงก้านใบที่อวบอ้วนแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อใบที่หนาแข็งนี้ด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ต้นกวักมรกตของเรานั้น แม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ใจดูแลมากนัก หรือแม้กระทั่งปักลงไปในแจกัน แม้ว่ากิ่งนั้นจะไม่มีรากที่งอกออกมาเพื่อใช้ในการหาอาหารเลย แต่เขาก็ยังอยู่ได้ เป็นเพราะว่าเขาดึง อาหารจากใบแล้วก็ก้านใบของเขาออกมาใช้งานนั่นเอง ร่ายกันมายืดยาวแล้วสิ่งแรกที่ผมจะไปทำก่อนเลยก็คือการไปตัดแต่งกิ่งของเจ้ากวักมรกตนี้เพื่อให้รูปทรงสวยงามขึ้นแล้วก็รวมไปถึงการใช้เขาไปเพื่อการปักแจกันแล้วก็รวมไปถึงการขยายพันธุ์ต่อไปในอนาคตแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านที่ปักชำกวักมรกตแล้วไม่ได้ผลดี ลองตัดใจ ตัดเขาทั้งกิ่งเลยนะครับแล้วก็นำมาปักชำ ก็จะทำให้งอกรากง่ายขึ้นอย่างที่ทุกท่านเห็นการตัดแต่งกิ่งสำหรับกิ่งนี้ก็ตัดแล้วก็ไปแช่ไว้กับกระถางของกกราชินีซะด้วยซ้ำไปนะครับก็ปักไว้แบบลืมๆดึงขึ้นมาอีกทีก็งอกรากแล้วก็พร้อมแล้วนะครับที่มีการแตกยอดใหม่ขึ้นมาเราก็สามารถจะนำไปปลูกกันการตัดแต่งกิ่งก็ไม่ยากเลยครับก็ให้ทุกท่านหามีดคมๆมา แล้วก็ทำการเฉือนเขาลงไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าทำยังไงนะครับสำหรับสองกิ่งนี้ เราก็ทำการเฉือนเขาลงไปเลยนะครับเอาเขาออกเลย แต่ว่าเฉือนให้มี รอยเฉียงสักนิดหนึ่งเพื่อหนึ่ง ป้องกันไม่ให้น้ำขังอยู่บน ตอเดิมแล้วก็อย่างที่สองนะครับเราก็จะเพิ่มพื้นที่ราก ให้มีการขยายหรืองอกรากบริเวณ พื้นที่หน้าตัดตรงนี้นะครับเพิ่มมากขึ้นอันนี้สำคัญเลยนะครับวันนี้เราจะตัดออกสักสามกิ่งสี่กิ่งเลยนะครับอ่าสำหรับกิ่งนี้เราก็ตัดเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เลยเฉือนลงไปมีดคมๆนะครับเพิ่มที่หน้าตัดด้วย เอาอีกอันนึงครับ แบบนี้เรียบร้อย แล้วก็เอาอีกสักกิ่งนึง กิ่งนี้เฉือนเลยครับ ลงไปแล้วเรียบร้อยได้มาทั้งสี่กิ่ง เราก็จะนำไปปักชำกัน สำหรับก้านใบที่เราตัดออกมาแล้วแบบนี้นะครับและยังมีรูปทรงสวยงามดี เราก็นำเขามาปักในแจกันที่แช่น้ำไว้แบบนี้ แล้วเราก็เอาเขาลงไปนะครับเดี๋ยวก็เติมน้ำลงไปอีกสักนิดหนึ่ง ก็จะทำให้เป็นไม้ที่ปักแจกันสร้างความสวยงามให้กับภายในบ้านเรือนของเราได้ด้วยและที่สำคัญก็คือ เขามีอายุการปักแจกันนานเพราะว่าเขาจะดึงอาหารเหล่านี้แหละครับ มาใช้ในการเพื่อการสร้างรากยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยก็คือ ปักแจกันสวยงามดีแล้วก็มีรากงอกมาแล้วเราก็นำไปขยายพันธุ์ต่อ ได้นั่นเองนะครับสำหรับสิ่งที่เราต้องทำประการต่อมาก็คือไปผสมดินปลูกกันครับเพื่อที่จะ นำเจ้า กิ่งที่เราปักชำจนงอกรากนี้ปลูกลงไปในกระถางใหม่แล้วก็รวมไปถึงการย้ายกระถางเดิมให้กับต้นแม่ของเขาด้วยนะครับวัสดุปลูกที่เราใช้ในการปลูกเจ้ากวักมรกตนะครับหลักใหญ่ใจความเลยก็คือต้องเป็นดินปลูกที่มีคุณสมบัติมีอินทรีย์วัตถุสูงๆร่วน โปร่งระบายน้ำได้ดีถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับด้วยเหตุนี้วัสดุปลูกก็คือเป็นดินปลูก แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุแล้วก็อาจจะมีวัสดุ ที่ช่วยให้ดินนั้นโปร่งโล่งขึ้นอาจจะเป็นกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นเปลือกถั่วลิสงแห้งอย่างที่มือเย็นใช้ก็ได้นะครับก็ใช้อย่างละหนึ่งส่วน แล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับเจ้ากิ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าผมปล่อยแช่น้ำไว้เลยไม่ได้ไปดูดำดูดีเขาเลยนะครับเราก็จะพบว่าตัวก้านของเขาเนี่ยจะมีการซีดลงหรือยุบลงนะครับถ้าสัมผัสดูเราก็จะพบว่าเขาเป็นร่องอยู่บริเวณนี้แล้วเนี่ยนะครับก็พร้อมให้เรานำไปปลูกต่อแล้ว โดยหนึ่งอย่างที่บอกว่าเขาพร้อมแล้วนะครับก็คือหนึ่งมีการแตกหน่อใหม่ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่างที่สองก็คือเห็นไหมครับรากเขามีอายุนานแล้ว แล้วก็ยังมีการแตกอย่างต่อเนื่องที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโขดส่วนที่เป็น tuber หรือหัวสะสมอาหารนะครับนี่ก็คือตัวลำต้นของเขา ที่เป็นลำต้นจริงๆเขาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการแตกหน่อใหม่ตรงนี้ ที่เป็นที่บ่งชี้ว่าตรงนี้คือลำต้นของเขาเนี่ยเราก็จะดู ใกล้ๆตรงนี้เห็นไหมครับว่า ตัวหน่อใหม่เนี่ยเขาแตกออกมาจากตัวลำต้นตรงนี้แหละก็จะมีส่วนกลมๆตรงนี้ก็จะมีตา ที่สามารถจะแตกเป็นยอดใหม่ออกมาได้นั่นเองนะครับเราจะไม่พบว่าจะมีการแตกตาใหม่บริเวณส่วนนี้เลย สาเหตุก็เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนของก้านใบนั่นเองนะครับไม่มี ส่วนของพืชที่ทำหน้าที่เป็นตาหรือสร้างยอดใหม่ออกมาบริเวณนี้นะครับป่ะเรานำไปปลูกกันครับก่อนอื่นเลยเราก็รองพื้นลงไปก่อนนะครับ ลำดับต่อมานะครับเราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้ารองพื้นไว้สักนิดหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้ปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอของผมหมดนะครับก็ใส่สูตรอื่นลงไปก่อนนะครับเพื่ออย่างน้อยให้ในระยะแรกที่เขามี การใช้อาหารไปเพื่อการงอกรากต่างๆเหล่านี้นะครับตอบแทนเขาสักนิดหนึ่งว่าส่วนที่เขาใช้อาหารไปเยอะเนี่ยครับเราก็เติมชดเชยเขาในบางส่วนนะครับจากนั้นเราก็นำวัสดุปลูกเติมลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อมานะครับเราก็จะทำการย้ายกระถางจากขนาดกระถางนี้นะครับไปอยู่ในกระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งสังเกตไหมครับว่าผมปล่อยเขาไว้นานเลย ก็ทั้งมีรากที่เดินลงดินไปแล้วแล้วก็สาเหตุอีกอย่างหนึ่งสำหรับ ความโทรมของเขานะครับเราก็จะเห็นได้ว่าตัวเขาเองให้ดอก แบบนี้นะครับหลายช่อดอกเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ติดเมล็ดด้วยนะครับ ก็ปล่อยเขาไว้ครับเผื่อเราจะได้ลุ้นเมล็ดนั้นนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ ก็ไปถอดกระถางออกกันครับเราก็เริ่มที่ การถอดกระถางออกนะครับก็คือใช้การดันตามนี้นะครับพยายามจะผมพยายามจะรักษารากเขาไว้ให้ได้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็ ค่อยๆประคองแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆดึงออก <coughs> อันนี้นะครับเห็นไหมได้รากบางส่วนไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามข้อสันนิษฐานเลย ว่ารากแน่นกระถางแล้วนะครับแบบนี้เลย เราก็นำไปปลูกลงในกระถางใหม่เลยนะครับผมก็เติมดินบางส่วนไว้ในนี้แล้วนะครับเราก็เติมปุ๋ยละลายช้าลองลงไปเขาสักนิดหนึ่ง เพื่อจะทำให้เขา เจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็โรยลงไปเลยผมใช้หนึ่งกำมือเลยนะครับแล้วก็ปลูกลงไปนะครับแบบนี้จัดรากเขาสักนิดหนึ่ง จัดหน้าจัดตาเขาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เติมดินลงไปในกระถางเลยครับทีนี้เร็ว ก็เรียบร้อยสวยงามครับผม ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการตัดแต่งกิ่งเขาเพื่อนำมาใช้ในการ ปักชำต่อแล้วก็รวมไปถึงทำให้รูปทรงเขาโปร่งโล่งขึ้น แล้วก็ย้ายกระถางทำให้เขามีดินมีอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับถ้าหากท่านไม่ได้เดินทางออกไปไหนมือเย็นก็เชิญชวนให้ทุกท่านได้ตรวจตราสวนของเราว่าต้นไหนที่เขาเติบโตแน่นกระถางแล้วแล้วก็พอจะนำมาขยายพันธุ์ได้หรือใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆเขาได้เราก็ลงมือใช้วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับแต่เสียดายนิดนึงวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่อุบลราชธานีฝนกำลังตั้งเขามาแต่จะตกแหล่ไม่ตกแหล่ครับอากาศก็เลยร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษเหงื่อแตกเลยครับแค่เปลี่ยนกระถางเพียงแค่ต้นเดียวแล้วก็ปักชำ อีกไม่กี่กิ่งเองนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับเราก็จะได้ต้นไม้ต้นใหม่ หลายๆต้นเอาไว้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านและก็กัลยาณมิตรที่ชอบปลูกต้นไม้เช่นเดียวกันนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ปักชำกวักมรกตด้วยใบแล้วไม่งอกงามดีลองปักชำมันทั้งกิ่งแบบนี้เลยครับยืนยันว่างอกรากง่ายมากๆแล้วก็นำไปปักชำในน้ำหรือจะปักชำในดินก็โดยตรงก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ปักชำในน้ำดีกว่าแน่นอนเพราะว่านำกิ่งเข้ามาประดับตกแต่งบ้านของเราได้นั่นเองนะครับสาระดีๆสำหรับคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอดูคลิปนี้ของมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับเพราะมือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆและถ้าหากท่าน subscribe แล้วแล้วก็เป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็ก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันก็เชิญชวนท่านได้ กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ และนอกจากนี้ถ้าหากท่านเคยปลูกต้นไม้ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคและแมลงเข้าทำลายต้นไม้ที่ท่านรักแล้วก็และท่านไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับต้นไม้ของท่าน แล้วก็มือเย็นเชิญชวนให้ท่านใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับ มีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลง ถ้าหากท่านมีปัญหาเรื่องของเชื้อราโรคเน่าต่างๆ โรคแอนแทรคโนสนะครับ ต้องมีทั้งไตรสารแล้วก็ลามิน่าติดบ้านไว้ทั้งสองชีวภัณฑ์นี้ผสมร่วมกันได้เลยนะครับ แล้วถ้าหากท่านปวดหัวกับการกวนจิตกวนใจของแมลงปากดูดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยไฟลายแดงต่างๆเหล่านี้ รวมไปถึงตั๊กแตนด้วยนะครับ ที่เป็นแมลงปากกัด ก็ต้องมีบูเวรินแล้วก็เมทาซาน ติดบ้านไว้ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหนอนน้อยต่างๆ ที่เข้ามาทำลายกัดกินต้นไม้ที่เรารัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบที่สวยงาม แล้วก็มีไลนิ่งไว้ในครอบครองนะครับ ฉีดพ่นจัดการเขาได้ดีมากๆ แล้วท้ายที่สุดก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนที่จะมีทากหอยทาก หอยเจดีย์ระบาดอยู่แล้วก็แนะนำให้ท่านมีไลซินัสติดบ้านไว้จัดการได้อย่างเอาอยู่ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้อย่างเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราทำให้ระบบนิเวศของสวนของเรานั้นไม่มีสารเคมีตกค้าง แล้วก็เป็นอันตรายให้กับผู้ใช้นะครับ เลือกใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอกวักมรกตแล้วก็แอปพลายเคมประเทศไทยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันในตอนต่อไปครับ